รพสตม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ส่งเสริมและกระตุ้นให้คนในชุมชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เน้นกินผักกินปลา ในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง เบาหวานและโรคหัวใจ เลือกใช้วิธีที่ชาวบ้านเข้าใจและจดจำได้ง่าย โดยมีกระเป๋ามหัศจรรย์ประจำตัว ใช้บันทึกการกินในแต่ละมื้อแต่ละวันและการออกกำลังกาย แทนด้วยลูกปัดสามสี แต่ละสีแทนการกินข้าว การกินผักผลไม้ และการออกกำลังกาย เมื่อครบกำหนด เจ็ด วัน อสมและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมกระเป๋ามหัศจรรย์นี้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของชาวม่วงค่อมเป็นผลสำเร็จ พบว่ากลุ่มเสี่ยงสามารถควบคุมความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดได้เกินครึ่ง ควบคุมน้ำหนักได้ตามเกณฑ์ ทุกวันนี้คนในตำบลม่วงค่อมเลือกกินผักเน้นกินปลาและหมั่นออกกำลังกาย เลือกมีสุขภาพดีได้ทั้งตำบล